สวัสดีครับ จัดสรรขนาดเล็กพิเศษ หรือว่าจัดสรรจิ๋ว เหมาะสมกับใครเนี่ย ใครสมควรที่จะเริ่มจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ หรือว่าจัดสรรจิ๋ว เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันสักหน่อยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมทักทายกันหน่อยครับทักทายกันหน่อย กรณีจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ ก็คือนะครับ คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางเนี่ยเขามีประกาศออกมา ให้มีจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ เพื่อ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประกอบการนักพัฒนา อสังหาริมทรัพย์รายย่อย เข้าสู่ระบบมากขึ้น เพราะโดยปกติสำหรับการเริ่มต้นนะครับรายย่อยเราจะสร้างแบบก้าวหลังลงมายังไม่ถึงตั้งแต่สิบแปลงสิบหลัง เราก็เลยยังไม่จำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรร และเมื่อก่อนมันมีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ซึ่งจะต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ สาธารณูปโภคขนาดคุณภาพต่างๆก็ต้องตามข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดสรร ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะมีความเข้มพอสมควร นะครับเขาก็เลยออกประกาศจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ ออกมา เพื่อให้รายย่อยเข้าสู่กระบวนการโดยที่ไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีสำนักงานนิติบุคคล หรือนิติบุคคลตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับ จำความหมายของการจัดสรรที่ดินได้หรือเปล่าครับไม่ว่าเราจะจัดสรรที่ดิน ขายเฉพาะที่ดินหรือจัดสรรที่ดินพัฒนาที่อยู่อาศัยขาย ก็ ความหมายเดียวกัน ของการจัดสรรที่ดิน คือการจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป โดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทน นะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวกันหรือที่ดินหลายแปลง ภายในสามปี นะครับและมาทยอยแบ่งเพิ่มเติมจนครบสิบแปลง นะครับหรือแบ่งไว้บางส่วน นะครับภายในสามปีและมาแบ่งเพิ่มเติมจนครบสิบแปลงภายในสามปีก็เข้าข่ายจัดสรรเช่นกัน นะครับ ในความหมาย ในความหมายของการจัดสรร นั่นหมายความว่าตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไป โดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทน ไม่ว่าเราจะสร้างบ้านหรือไม่สร้างแล้วแต่ ต้องเข้าข้อกฎหมายตรงนี้ ทีมงานเราก็เลยแบ่งเก้าแปลงลงมา รวมทั้งแปลงคงถนนยกให้สาธารณะจะไม่นับหนึ่ง ตามความหมายที่เราเข้าใจตรงกัน วันนี้เราอยากที่จะพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าใครเหมาะที่เข้าสู่การจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ คือค่อยๆขยับไป นะอีกนิดนึงนะครับที่จริงมันก็ไม่ได้นิดหรอกครับมันก็พอสมควรเหมือนกัน แต่เป็นกรณีเอื้อสำหรับรายย่อย ที่ยังไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องมีสำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลตามกฎหมายอื่น แต่เขาจะมีข้อกำหนดตัวนี้นะ นะครับ ในเขตกทม เทศบาลนคร นะครับเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลหรือเมืองพัทยาจำนวนแปลงย่อยไม่เกินสามสิบสองแปลงและเนื้อที่เพื่อจำหน่ายไม่เกินสองไร่ นะฮะ เว้นแต่เป็นการจัดสรรที่ดินเพื่อการจำหน่ายพร้อมอาคารประเภทอาคารพาณิชย์ให้มีจำนวนแปลงย่อยไม่เกินยี่สิบแปลงและเนื้อที่เพื่อการจำหน่ายไม่เกินสองไร่ ในเขตอบตนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลอบตอย่างเดียว ที่มีจำนวนแปลงย่อยไม่เกินสี่สิบแปลงและเนื้อที่เพื่อจำหน่ายไม่เกินสี่ไร่ เขาใช้คำว่าเนื้อที่เพื่อจำหน่าย ในส่วนเกี่ยวกับสาธารณูปโภคพวกถนนพวกอะไรเนี่ยคือไม่เกี่ยว ยกตัวอย่างเหมือนอย่าง Enjoy Home Phase แปดของเราเนื้อที่เพื่อจำหน่ายไม่เกินสองไร่แต่รวมพื้นที่ทั้งหมดแล้ว นะครับสองไร่สองงาน แบ่งสร้างบ้านเดี่ยวแปลงย่อยได้เพียงแค่ สิบสองแปลงมีบางส่วนที่ต้องทำจุดบำบัดน้ำอีกโอ้โหกระบวนการขั้นตอนหลายอย่าง พื้นผิวจราจรอย่างน้อยต้องหกเมตร นะครับรวมไหลทางอีกรวมเป็นแปดเมตรทั้งหมด แค่จัดสรรขนาดเล็กพิเศษนะ และขนาดของที่ดิน ต้องตามข้อกำหนดการจัดสรรถ้าเป็นบ้านเดี่ยวต้องเริ่มต้นที่ห้าสิบตารางวาขึ้นไป มันจะเป็นภาพอย่างนี้เลยรายละเอียดหลายๆอย่างถึงแม้จะบอกว่าไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีสำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ แต่ข้อกำหนดอื่นก็ยังตามข้อกำหนดในการจัดสรร ของแต่ละจังหวัดนั้นๆ แต่ถ้าเราสร้างแบบเก้าหลังลงมาโอ้โห บ้านเดียว สี่สิบห้า สี่สิบแปดเขาก็สร้างนะ ยกตัวอย่างบางคนสามสิบห้าตารางวาสร้างบ้านเดียวนะครับ อ่าถือว่าค่อนข้างฟิตเลยแต่เขาก็ใช้ลักษณะของการออกแบบบ้านช่วย แล้วแต่แล้วแต่นะครับ การจัดสรร มีกระบวนการขั้นตอนหลายอย่างต้องเข้าสู่คณะกรรมการจัดสรร ของจังหวัดนั้นๆโดยมีผู้ว่าเป็นประธาน และหัวหน้าส่วนงานราชการอีกหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องทำผังโครงการรวบรวมเอกสารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยื่นที่ประชุม เขาถึงมีการพิจารณา รอบที่หนึ่งรอบที่สอง มีการตีมูลค่าเกี่ยวกับสาธารณูปโภคออกมา กว่าที่จะได้รับโฉนด กว่าที่จะได้รับใบอนุญาตจัดสรรได้รับโฉนดยื่นขออนุญาตก่อสร้าง ในบ้านเลขที่ดำเนินการเกี่ยวกับการยื่นกู้ต่างๆเนี่ย บอกไว้เลย สามถึงสี่ เท่าของรายย่อย สามถึงสี่ เท่าของรายย่อย ระยะเวลาเนี่ย กินเวลาเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะเราเริ่มจัดสรรสักครั้งถึงสองครั้งเนี่ย ยังไม่รู้ทาง ยังมีข้อมูลอื่นๆและยังมีสิ่งที่คาดไม่ถึงอีกมหาศาล วันนี้เราก็เลยอยากจะคุยกับทีมงานเรานะครับว่าใครเหมาะสมที่จะเข้า สู่กระบวนการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษหรือว่าบางครั้งที่เราเข้าใจว่าเป็นจัดสรรจิ๋วที่ยังไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มือใหม่โฟกัสที่ก้าวหลังลงมายังไม่จำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรร ถ้าพื้นที่ตรงไหนมันยังไม่ได้ยังไม่สะดวกไม่เป็นไร cancel นะครับนั่นแสดงว่าจะมีพื้นที่ที่ดีกว่านี้ที่สะดวกกว่านี้ที่โล่งกว่านี้ เพราะบอกไว้เลย อย่าเพิ่งรีบร้อน อ่านะครับ ข้อที่หนึ่งใครเหมาะนะครับข้อที่หนึ่งอย่างน้อยจะต้องผ่านมาสักสามเฟส ถ้าให้ตีเป็นหลังต้องผ่านมาแล้วสักยี่สิบหลัง อันนี้วันนี้เราไม่ได้มาพูดว่าใคร เราไม่ได้พูดมาประเด็นที่ว่าเราตัดสินว่าคุณเข้าได้หรือเข้าไม่ได้นะแต่จากประสบการณ์ นะครับที่เราทำมาจากทีมงานเราที่มีโอกาสได้พูดคุยกันปรึกษาหารือกัน มันเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับแต่ถ้าใครที่ดูแล้วเอ้ยฉันไหวตั้งแต่เฟสแรกฉันก็จัดเลยก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่ นะครับแต่ไม่อยากให้ทีมงานเราเครียดจนเกินไปใช้ทุนมากจนเกินไป เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการกับคนอื่นเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะทุนน้อย เสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนมีผู้ร่วมทุนเนี่ย กระบวนการพวกนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่ง ข้อหนึ่งต้องผ่านมาแล้วอย่างน้อยสามเฟสนี่ <laughs> นะครับถ้าให้ตีเป็นหลังคือยี่สิบหลัง การสร้างบ้านยี่สิบหลังนี่แป๊บเดียวนะ ปีสองปีนะครับบางคนอาจจะสามปีนี่ยี่สิบหลังแล้วครบแล้ว เมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการของการเป็นเจ้าของโครงการของการพัฒนาสร้างบ้านขาย บ้านหลังหนึ่งฉันจะสร้างได้ยังไงฉันจะเอาเงินมาจากไหนเอาทุนมาจากไหนกระบวนการขั้นตอนมันเป็นยังไงแล้วที่สำคัญฉันจะหาลูกค้าได้ไหมจะขายได้หรือเปล่า ภาพมันเป็นอย่างนี้อยู่ แต่พอเราเริ่มเดินเครื่องนี่แล้วเครื่องมันร้อนนะครับแป๊บเดียว หนึ่งเฟสเก้าหลังผ่านไป สองเฟสห้าหลังผ่านไปสามเฟสมาอีกเก้าหลัง รันไปอย่างนี้ นะฮะ สักยี่สิบหลังกำลังดี ประสบการณ์ข้อมูลความรู้ ทีมงาน นะครับฐานลูกค้าด้วยนะสำคัญ connection ต่างๆ เราจะทำงานได้ง่ายขึ้น ลองไปพิจารณาดูนะสวัสดีครับพี่เสด็จคุณป้าขอบคุณทีมงานเรามากๆนะครับทักทายกัน เราคุยกันในวันนี้คือ จัดสรรขนาดเล็กพิเศษหรือว่าจัดสรรจิ๋วที่เขาบอกว่าไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีสำนักงานนิติ บุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย นะฮะ ใครที่เหมาะที่จะเริ่มต้นตรงนี้บ้างนะครับ ข้อสองข้อสอง จำได้ไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ สามสิบสองแปลงหรือเนื้อที่เพื่อจำหน่ายไม่เกินสองไร่ หรือไม่เกินยี่สิบแปลงเพื่อจำหน่ายไม่เกินสองไร่ถ้าในอบต.ไม่เกินสี่สิบแปลงและเนื้อที่เพื่อจำหน่ายไม่เกินสี่ไร่ จำนวนขนาดเนื้อที่พวกนี้จำนวนแปลงพวกนี้จะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับข้อสอง จัดสรรขนาดเล็กพิเศษเหมาะสำหรับคนที่มีทุนอย่างน้อย สิบล้านบาท อันนี้เรา พิจารณาตามตัวเลขเบื้องต้น ที่ประกาศคณะกรรมการกลางเขาแจ้งให้มานะ ถ้าเราไปเจอที่หนึ่งไร่ สมควรอย่างยิ่งครับที่ยังไม่ต้องไปจัดสรรอะไรหรอก หกแปลงสวยๆนิ่มๆ สร้างแล้วจบ แต่พอถึงจุดหนึ่งเราเดินทางมาแล้วสามเฟสห้าเฟส เริ่มจะหาที่ได้สองไร่สามไร่แล้ว มันก้ำกึ่งเลยว่าจะเอาไงต่อ มันไปเกี่ยวข้องกับจัดสรรขนาดเล็กพิเศษแล้วยกตัวอย่างที่สองไร่เนี่ยแบ่งยังไงส่วนใหญ่นะแบ่งยังไงก็เกินเก้าแปลงเว้นแต่เราแบ่งแปลงละงานแปลงละงานซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับการพัฒนาสร้างบ้านขาย กลายเป็นต้นทุนที่สูง สองไร่เนี่ยแบ่งก็ยังเกินเก้าแล้วนะครับถ้าห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบที่เราแบ่งกันเนี่ย ก็เข้าสู่กระบวนการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ ที่สองไร่ ถัวเฉลี่ยนะที่สร้างบ้านขายกันได้อยู่ตอนนี้ ไร่หนึ่งอย่างน้อยก็สองล้าน ทำเลพื้นที่ความเจริญ โดยเฉลี่ยนะครับหลายๆพื้นที่อาจจะแพงกว่านี้หรือสูงกว่านี้ แต่เราพูดกลางๆโดยเฉลี่ย ไร่หนึ่งก็สองล้านแล้วถ้าเราไปเจอที่สองไร่มันก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษจำนวนกี่แปลงค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วแต่รูปแบบการวางผังการแบ่งแปลง ที่สองไร่ไร่ละสองล้านก็สี่ล้านแล้ว นึกภาพตามผมไปนะจะเป็นภาพนี้เลยนะ สี่ล้านแล้ว ถมอย่างที่เลเลยห้าแสน ห้าแสน สาธารณูปโภค เพียงแค่ ส่วนเดียวนะนี่เหมือนแบบ part เดียว part เดียวสองล้านห้าครับ สาธารณูปโภคสองล้านห้า ค่าใช้จ่ายในการสร้างบ้าน และอื่นๆสามล้าน อันนี้ยังไม่รวมค่าสาธารณูปโภคที่มันมาทับซ้อนกันอีกนะ อันนี้แค่ส่วนเดียวก่อน รวมแล้ว อย่างน้อยสิบล้าน <laughs> จะเป็นภาพอย่างนี้เลยและในส่วนของ การสร้างบ้านและค่าใช้จ่ายอื่นพวกนี้ มันจะมีการลงทุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ที่บอกว่าสร้างบ้านและค่าใช้จ่ายอื่นสามล้านเนี่ย บ้านเนี่ยได้เพียงแค่หลังครึ่งถึงสองหลังเองนะครับ เมื่อเข้าสู่กระบวนการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษขนาดจิ๋ว ทุนเนี่ยมหาศาล กลมๆเลยอย่างน้อย สิบล้าน พร้อมไหมลองถามตัวเองดู สะดวกไหม จะหามาจากไหน ผู้ร่วมลงทุนสู้หรือเปล่าไหวไหม นี่คือสิ่งต้องถามกับตัวเอง เดี๋ยวผมจะบอกกฎเหล็กตอนท้ายๆให้ นะครับอ่าลองทบทวนดูนะมันจะเป็นอย่างนี้เลย ข้อสามข้อสามใครที่เหมาะกับจัดสรรขนาดเล็กพิเศษบ้างข้อสาม คนที่มีทีมงานช่างผู้รับเหมา ที่เคยร่วมงานกันแล้วในระดับหนึ่งเข้าใจกันแล้วรู้ทางกันแล้ว เห็นนิสัยใจคอกันแล้วในระดับหนึ่งแต่ถ้าอยู่ฉันยังไม่เคยรู้จักช่างจากผู้รับเหมาสักคนเลยยังไม่เคยมีใครร่วมทีมฉันเลยฉันจัดหนักจัดเต็มสดๆร้อนๆจัดสรรขนาดเล็กไปเลยขนาดเล็กพิเศษไปเลยตั้งแต่แรกหาช่างผู้รับเหมาใหม่เลยเอี่ยมเลย บอกว่าเลยครับ โคตรเครียด และก็ไม่สนุก มันจะไปเกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภค กำแพงกันดินถนนน้ำไฟ นะครับหลายอย่างมีบ่อบำบัดน้ำอีก แค่สร้างบ้านอย่างเดียวไอ้ตัวไหนเรียก footing ไอ้ตัวไหนตอหม้อคานเขาดินพวกนี้ก็มึนแล้วยังมาเกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคที่จะต้องบริหารจัดการควบคู่กันไปอีกถึงจะได้ใบอนุญาตจัดสรร นำไปสู่การออกโฉนด ขออนุญาตก่อสร้าง บ้านเลขที่ต่อไป นะครับดังนั้นใครที่ยังไม่รู้จักช่างสักคนเลยยังไม่มีทีมที่ดีสักทีมเลยเนี่ย ยังไม่เหมาะที่จะเริ่มจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ และใครที่ มีค่าใช้จ่ายอื่นไม่ว่าจะเป็นค่าที่ดินค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกรอบของเราเนี่ย นะครับมันจะผิดแผนไปเรื่อย ระยะเวลามันจะคาดเคลื่อนเวลามันคาดเคลื่อนมันคาดเคลื่อนทวีคูณ เมื่อก่อนเราสร้างแบบรายย่อยเก้าหลังลงมาเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรก ผมบอกว่าเริ่มหนึ่งหลังแรกจริงๆด้านหน้าจริงๆเพื่อพัฒนาสาธารณูปโภคเท่าที่จำเป็นจะได้โอนหลังแรกหมุนเวียนกันไป เก่งๆนี่คือสี่เดือนได้โอนนะถือว่าเก่งถือว่าสุดยอดแล้วนะ แต่เต็มที่เราขยายให้ถึงหกเดือน เต็มที่เราขยายให้ถึงหกเดือนกรณีแบบยังไม่จัดสรรนะเริ่มหลังแรกด้านหน้าเนี่ย แต่พอมาเข้าสู่กระบวนการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ สิบถึงสิบสองเดือนคุณถึงจะได้โอนหลังแรก เชื่อไหม จะเป็นภาพนี้เลย ระยะเวลาเพิ่มเป็นทวีคูณ ไม่ว่าจะเป็นช่างผู้รับเหมาส่วนงานที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการต่างๆสาธารณูปโภคตรวจแล้วตรวจอีก ขนาดกรณีค้ำประกันสาธารณูปโภคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับค้ำประกันสาธารณูปโภคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเงินไปให้แบงก์ออกหนังสือให้กับเราเนี่ย ยังมีค่าธรรมเนียมอีกนะ <laughs> ยังมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกโอ้ยหลักหมื่นนะครับ อ่า สามสี่หมื่นประมาณนี้นะสามหมื่นประมาณนี้ ทั้งทั้งที่เขาเอาเงินเราไปบริหารจัดการ ทวีคูณขนาดไหนเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้อีก ข้อสามลองถามตัวเองดูว่าเฮ้ย ฉันยังไม่รู้จักช่างสักคนเลยหน้างานฉันก็ยังไม่เคยเห็นเลยเป็นยังไง และขนาดสาธารณูปโภคจะต้องเป๊ะด้วยนะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ข้อที่สี่ข้อที่สี่ เหมาะสมกับคนที่มีรายได้ทางอื่น รายได้หลายช่องทาง หรือมีรายได้จากเฟสอื่นๆยกตัวอย่าง เราทำมาแล้วสามเฟสห้าเฟส เฟสที่สามเนี่ยหรือว่าเฟสที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ เหลืออีกสองหลัง กำลังยื่นกู้แล้ว เราก็จะได้ทุนบวกกำไรกลับมา เร็วๆนี้ไม่เกินเดือนสองเดือนนี้มีรายได้เข้ามา จบแล้วก็มีรายได้หมุนไปแล้วระหว่างนี้เราอาจจะไปหาแปลงย่อยเพื่อปั่น เพื่อปั่นมาช่วยไอตัวจัดสรรเล็กพิเศษของเรานี้ด้วย หรือว่าธุรกิจของเรามีรายได้ที่ดีหมุนเวียนช่วยกันตรงนี้ด้วย มันถึงจะเหมาะครับ แต่ถ้าคุณหวังว่า นะครับจะมีผลลัพธ์ จากไอตัวจัดสรรขนาดเล็กพิเศษยาวๆไปเลยเนี่ย บอกกันเลยครับหืดขึ้นคอ <laughs> หืดขึ้นคอแล้วเครียดไม่สนุก เรื่องนี้โคตรสำคัญสภาพคล่อง มันจะมีทุนที่เราคาดไม่ถึงมาเยอะมากๆ บ้านถ้าเรามีทีมงานช่างที่ดีผู้รับเหมาที่ดี หนึ่งเดือน ทำได้เยอะมากๆสองเดือน บ้านนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วพอถึงจุดนั้นแล้วนะการขึ้นโครงสร้างหลังสองหลังนี่อาจจะไม่ทันแล้ว หน้างานของเราจะต้องขึ้นโครงสร้างพร้อมๆกันมันจะเป็นภาพงั้นทำให้เราใช้ทุนมากขึ้นมากขึ้น แต่ยังไม่ได้มีการโอนเกิดขึ้นเอกสารยังไม่เสร็จ รอไปรอมาเผลอแป๊บเดียวสิบเดือนมีแต่รายจ่ายตลอด ดังนั้น เราจะต้องมีรายได้จากเฟสอื่นๆมาดูแลกันรายได้จากช่องทางจากธุรกิจอื่นๆมาบริหารจัดการช่วยกัน ถึงจะไม่เครียดมากเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนกับเจ้าของที่ กับหน้างานช่างผู้รับเหมากับค่าของวัสดุต่างๆที่เราได้ เครดิตมาที่เขาวางบิลมาแจ้งยอดชำระต่างๆมาเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวที่น่ารักของเราด้วยนะครับ ครอบครัวที่น่ารักของเรานี่คือเรื่องสำคัญ วางแผนให้ดี จัดสรรขนาดเล็กพิเศษหนึ่ง สอง สามมาถึงข้อสี่แล้วนะว่าเหมาะสมกับใคร ต้องมีรายได้หลายช่องทาง เพราะกว่าที่ได้โอนหลังแรกของจัดสรรเนี่ย สองถึงสามเท่าของเวลาแบบรายย่อย บอกไว้เลย เพราะการประชุมเราไม่มีอำนาจมีสิทธิ์ไป บอกว่าต้องประชุมเลยนะต้องเคลียร์มาเลย เกี่ยวข้องกับระดับหัวหน้า มันเยอะหลายๆฝ่าย แต่ถ้าเราสร้างแบบก้าวหลังลงมาแบบรายย่อยยังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรร ถ้าที่ดินเราอยู่ในเขตอบต อบตเกี่ยวกับการขออนุญาตก่อสร้างแบบบ้านต่างๆสำนักงานที่ดิน การยื่นคำร้องแบ่งแปลงรังวัดออกโฉนด ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยบ้านเลขที่ หลักๆคือประมาณนี้นะ ส่วนสถาบันการเงินอะไรคือสินเชื่อแล้วคนละรูปแบบกันคนละส่วนกันแล้ว หรือว่าถ้าที่ดินเราติดกับทางหลวงก็อบจนิดหน่อยๆ ถ้าที่ดินเราติดคลองชลประทานล่องคลองน้ำล่องระบายน้ำต่างๆลำราง ก็ชลประทาน แต่เราสามารถเข้าไปปรึกษาท่านขอข้อมูลขอความรู้จากท่านได้ <coughs> โดยตรง ง่ายกว่ากันเยอะ แต่พอเข้าสู่กระบวนการของการจัดสรรเนี่ย คณะกรรมการโอ้โหไม่รู้ใครต่อใครโดยมีผู้ว่าเป็นประธาน โอเคนะครับ ข้อที่ห้าเหมาะกับใครข้อที่ห้า ข้อนี้ จากประสบการณ์ที่เราได้สัมผัสมาโดยตรงเราเลยอยากที่จะส่งต่อข้อนี้ เหมาะกับคนที่ คิดว่า นะครับคิดว่าแล้วก็เชื่อว่า ตัวเองสามารถอึดได้มากพอ รับความเสี่ยงได้มากพอ เคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหาเคลียร์เรื่องราวต่างๆได้มากพอ ใครที่คิดว่าตัวเองอึดมากพอ จัดสรรได้เลย รอได้รอไหวเว้ย ลุยได้เลยไม่ว่ากัน นะครับ และมันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเองนะ อ่าตัวเองเป็นไงอึดมากพอไหมทนไหวไหมรับความเสี่ยงได้ไหมรอเวลาอีกสองสามเท่าโอเค หุ้นส่วนของเราเป็นยังไงคุยกันเคลียร์หรือยัง คิดง่ายๆสั้นๆว่าเอ้ยมันก็เหมือนเฟสเฟสที่ผ่านๆมาแล้วเดี๋ยวก็ได้โอนเดี๋ยวก็ได้เงินกลับมาแบ่งกัน ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ คนในครอบครัวเรา คุยกันให้ดีคุยกันให้จบ ก่อนหน้านี้ สามสี่ เดือนมีผลลัพธ์กลับมาอ่าแม่บ้านเนี่ยยิ้มแก้มปีเลยหรือว่าฝั่ง ภรรยาทำพ่อบ้านก็ยิ้มเลยแต่ตอนนี้มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับหลายๆฝ่าย ครอบครัวสำคัญ คุยกันให้ดี นะครับ ถ้าใครว่าเฮ้ย ผมเจอมาทุกเรื่องแล้วทุกรูปแบบแล้ว มีสายป่านยาวแล้วรอได้ทนได้ นะครับครอบครัวผมก็เคลียร์หมดแล้วหุ้นส่วนผมก็เกินร้อย ก็ไม่ว่ากัน จัดได้เลยอ่าแต่อย่าลืมข้อหนึ่ง สอง สาม สี่มาประกอบกันด้วยนะ มาประกอบกันด้วยนะ นะครับข้อห้าเนี่ย คือสิ่งที่ทำให้เราไม่เครียดจนเกินไปไงเพราะแต่ละคนบริหารจัดการตัวเองได้ไม่ดีเท่าได้ไม่ดี เท่ากันนะได้คนละรูปแบบแต่ละคนรับความเสี่ยงความกดดันได้แตกต่างกันแต่ละคนมีคนข้างๆนะครับคนในครอบครัวที่กดดัน นะครับที่สนับสนุนแตกต่างกัน เรื่องนี้เราคือคนที่รู้ ใช้ทุนข้อสองที่ผมบอกเท่าไหร่ล่ะ โอ้โหแค่นี้ก็สยองแล้ว นะครับแล้วมันจะมีรายจ่ายมาเรื่อยๆมาตลอด เฟสแปดของผมผมให้เอกชนดำเนินการให้แล้วเราก็เรียนรู้เอกสารจากเขา ให้รังวัดเอกชนดำเนินการให้นะครับ เป็นจัดสรรขนาดเล็กพิเศษเฉพาะค่าดำเนินการ สองแสนสี่หมื่น บาท มีการจ่ายเป็นรอบๆเป็นรอบๆรอบแรกช่วงไหนรอบสองช่วงไหนอะไรยังไง เห็นไหม ขยับตัวนิดนึงคือมีรายจ่ายตลอด เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีรายจ่ายอีก <laughs> นะครับวันจันทร์นี้ก็มีรายจ่ายอีกนี่เห็นไหมครับ แล้วหน้างานก็รันตลอดเป็นภาพอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า ข้อสองเราใช้ทุนเยอะ นะดังนั้น กฎเหล็กที่ผมอยากจะฝากให้กับท่านเจ้าของโครงการทุกๆท่านคือ ห้ามหวังน้ำบ่อหน้า ห้ามหวังน้ำบ่อหน้าเป็นอันขาด เฮ้ยอีกสามเดือนเราจะขายที่ได้ อีกสองเดือนเราก็โอนบ้านหลังสุดท้ายได้แล้วแหละ อ่าพอดีแม่จะแบ่งสมบัติให้พอดีเรากำลังยื่นกู้ขอสินเชื่ออเนกประสงค์อยู่ได้มาอีกสามล้านห้าล้าน พอดีเพื่อนเขาบอกว่าเขาจะมาร่วมโปรเจกต์ด้วย อันนี้คือหวังบ่อหน้าทั้งหมดเลย นะครับไม่สนุก ถึงเวลาคุณจะวิ่งโอ้โหหัวหมุน นะครับอยากให้ทุกๆคนเริ่มต้นธุรกิจค่อยๆเติบโตและเติบโตอย่างมีความสุข โดยเฉพาะตัวเราคนในครอบครัวของเราสามีที่น่ารักของเราภรรยาที่น่ารักของเราลูกที่น่ารักของเรา จะต้องมีความสุขเดินทางไปด้วยกัน เคยไหมครับ มีนะครับบางคนบางครอบครัวที่ฝ่ายหนึ่งไม่สนับสนุนด้วย แล้วเราพลาดตรงนี้มานิดนึงเนี่ย เกิดปัญหาครอบครัวตามมาเลยทั้งๆที่เจตนาของเราคือหวังดี อยากจะสำเร็จอยากจะมีผลลัพธ์ใหม่ๆให้กับครอบครัวของเรา มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่บางครั้งมันไม่ได้อย่างที่เราคิดเนี่ย เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับไม่ใช่ทุกคนจะรับความเสี่ยงได้เหมือนเรา อ่าและมันกินเวลาพอสมควร อึดมากพอหรือเปล่า นะครับอย่าลืมกฎเหล็กของการลงทุนเกินตัวคือห้ามหวังน้ำบ่อหน้า วันนี้เราคุยกันในประเด็นที่ว่า จัดสรรขนาดเล็กพิเศษหรือว่าขนาดจิ๋ว เหมาะสมกับใครบ้าง การจัดสรรขนาดเล็กพิเศษนะครับเป็นประกาศของ นะครับคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลาง ที่เขาออกมาเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้รายย่อยคือคนที่สร้างแบบก้าวหลังลงมานะครับเข้าสู่กระบวนการมากขึ้น โดยมีความยืดหยุ่น นะครับ มีความเข้มเข้มงวดน้อยลง ยกตัวอย่างไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีสำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร น้ำประปาไม่จำเป็นต้องเป็นภูมิภาคก็ได้แล้วแต่ดุลยพินิจของเจ้าที่ของคณะกรรมการได้เลย อะไรประมาณนี้มีความยืดหยุ่นมากกว่า นะครับแต่เขาก็มีขนาด จำนวนขนาดพื้นที่เพื่อจำหน่ายที่กำหนดแตกต่างกันไป แต่ยังไงก็ยังใช้ทุนและเวลาเยอะอยู่ดีครับผม แต่วันหนึ่งเมื่อเราต้องเติบโตก็อยากให้ทุกๆคนเติบโต อย่างมีความสุข เพราะหลายๆท่านเครียดมานานจนเกินไปแล้ว คนข้างๆเราเครียดมานานจนเกินไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะสื่อสารอย่างจริงใจเลยนะอยากให้ทุกๆคนเติบโตอย่างมีความสุขและในวันที่เราประสบความสำเร็จ คนข้างๆเรา ซึ่งลำบากมาด้วยกันเหนื่อยมาด้วยกันทนมาตั้งหลายรอบหลายช็อตมาด้วยกันแล้วนี่เขาจะต้องอยู่เคียงข้างเรา โอเคไหม อย่าให้มันผิดแผน ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณคุณปาคุณเมปียาลูกชายคนเล็กนายหัวสวัสดีครับอ่าพี่เสด็จสุดยอดมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย นะครับท่านใดที่สนใจสัมมนาสด Super วี พี Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีรุ่นต่อไปวันที่ สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ รับเพียงแค่ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดี โฟกัสหนึ่งหลังแรก นะครับ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หรือว่า ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้า ศูนย์ เก้า ฝันดีทุกคนนะครับผมอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย